แม้มิเกล อาร์เตต้าจะสร้างทีมอาร์เซนอลให้กลับมาเป็นหนึ่งในสโมสรที่แข็งแกร่งที่สุดของพรีเมียร์ลีกในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา แต่ทว่าสุดท้ายแล้ว พวกเขาก็ยังไม่สามารถก้าวข้ามกำแพงเพื่อคว้าแชมป์ลีกสูงสุดได้ ตลอด สาม ฤดูกาลที่ผ่านมา ปืนใหญ่ เป็นรองแชมป์พรีเมียร์ลีกติดต่อกัน โดยต้องพ่ายให้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ และล่าสุดมีแนวโน้มว่าพวกเขาก็อาจจะเสียแชมป์ให้กับลิเวอร์พูลอีกครั้งในฤดูกาลนี้ เพื่อแก้ไขจุดอ่อนและเพิ่มศักยภาพของทีม อาร์เตต้าเตรียมเดินหน้าเสริมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยเล็งเป้าหมายหลักเอาไว้ สาม ราย นั่นก็คือ หนึ่ง อเล็กซานเดอร์ อิซักจากนิวคาสเซิล อายุ ยี่สิบห้า ปี ค่าตัวประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านปอนด์ โดยสถิติในฤดูกาลนี้ทำไปแล้ว ยี่สิบสอง ประตูกับ ห้า แอสซิสต์ หนึ่งในจุดอ่อนที่สำคัญของอาร์เซนอลตลอด สองสาม ฤดูกาลที่ผ่านมาคือความเฉียบขาดในแดนหน้า พวกเขาขาดกองหน้าตัวจบสกอร์ที่สามารถฝากความหวังได้ เพราะทั้งกาเบรียลเชซุสและไคฮาแวร์ตอาจทำผลงานได้ดีในบางช่วง แต่ไม่สามารถรักษาฟอร์มที่คงเส้นคงวาได้ ทำให้อีซักกลายเป็นเป้าหมายอันดับหนึ่งของอาร์เตต้า สอง มาร์ติน ซูบิเมนดี้ จากเรอัลโซเซียดาดอายุ ยี่สิบหก ปี ค่าตัวโดยประมาณ หกสิบ ล้านยูโร สถิติฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ สองพันยี่สิบห้า ทำไปแล้ว แปด แอสซิสต์กับอีก สาม ประตูจาก สามสิบหก นัด เนื่องด้วยโทมัส ปาเตและจอร์จินโญ่กำลังจะหมดสัญญาในช่วงซัมเมอร์นี้ อาร์เซนอลจึงต้องมองหากองกลางตัวรับคนใหม่ เพื่อทำหน้าที่คุมจังหวะเกม ซึ่งซูบิเมนดี้คือหนึ่งในนักเตะที่เหมาะสมที่สุด เขาคือกองกลางที่เล่นเกมรับได้อย่างแข็งแกร่ง และมีความสามารถในการจ่ายบอลสร้างเกมรุก ซึ่งจะช่วยเสริมศักยภาพให้กับแดนกลางของอาร์เซนอลได้อย่างแน่นอน นอกจากนี้ อาร์เซนอลได้ติดต่อกับเอเย่นต์ของซูบิเมนดี้มาอย่างต่อเนื่อง และมีโอกาสสูงที่พวกเขาจะสามารถปิดดีลนี้ได้สำเร็จ สาม นิโก้วิลเลียม จากแอตเลติกบิลเบา ค่าตัวโดยประมาณคือ ห้าสิบแปด ล้านยูโร สถิติในฤดูกาลนี้คือทำไปแล้ว สิบ ประตูกับ สิบสอง แอสซิสต์ แม้ว่าบุกโยซาก้าจะเป็นแกนหลักในเกมรุกทางฝั่งขวา แต่ปีกซ้ายของอาร์เซนอลกลับเป็นปัญหามาโดยตลอด ฟอร์มของมาร์ติเนลลี่ไม่สม่ำเสมอนัก ในขณะที่เลอันโดร ทรอสซาก็มีข่าวลือว่าอาจจะย้ายไปค้าแข้งในโปรลีกของซาอุดิอาระเบีย ดังนั้นอาร์เตต้าต้องการเพิ่มทางเลือกในแนวรุก และนิโก้วิลเลียมก็เป็นตัวเลือกที่สมบูรณ์แบบ ด้วยสไตล์การเล่นที่รวดเร็ว ดุดัน และมีทักษะการดวลหนึ่งต่อหนึ่งที่ยอดเยี่ยม หากสามารถปิดดีลสามแข้งระดับท็อปนี้ได้สำเร็จ อาร์เซนอลอาจจะไม่ต้องจบฤดูกาลด้วยตำแหน่งรองแชมป์อีกต่อไป และมีโอกาสสูงที่จะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า สองพันยี่สิบหก ได้สำเร็จ